ค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหาค่ะ สัปดาห์ที่ 36 หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องความปลอดภัยในการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นเครื่องเล่นต่างๆเป็นเครื่องเล่นสนามที่วิธีการเล่นอย่างปลอดภัย และวิธีการเล่นอย่างไรให้ถูกวิธีโดยที่เราไม่ได้รับอันตรายนะคะ มาดูเครื่องเล่นอันแรกนะคะ สำหรับเครื่องเล่นม้าหมุนนะคะ เครื่องเล่นม้าหมุนเวลาเด็กๆเล่นเครื่องเล่นม้าหมุน เด็กๆไม่ควรหมุนเร็วจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้เด็กๆและเพื่อนๆพลัดตกจากม้าหมุน และได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะคะ เราควรหมุนให้พอเหมาะหมุนพอสมควรไม่ทำให้เร็วจนเกินไปนะคะ ต่อด้วยเครื่องเล่นปีนป่ายนะคะ เครื่องเล่นปีนป่าย อย่างแรกเลยเวลาเด็กๆเล่นเครื่องเล่นปีนป่ายเด็กๆต้องจับให้แน่นๆนะคะ ไม่ควรปล่อยมือขณะเล่นขณะปีน เพราะอาจจะทำให้เด็กๆหล่นตกลงมาจากเครื่องเล่นได้ และอาจจะทำได้รับบาดเจ็บโดยการแขนหักขาหักศีรษะแตกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเครื่องเล่นชนิดนี้เราควรจับให้แม่นๆแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่เล่นกันขณะปีนนะคะ มาต่อด้วยเครื่องเล่นสนามชนิดที่2นะคะ คือเครื่องเล่นชิงช้านะคะ ขณะ มีเพื่อนๆของเด็กๆกำลังเล่นชิงช้าอยู่ เด็กๆไม่ควรวิ่งไปทางด้านหน้าของชิงช้าที่กำลังแกว่งอยู่ เด็กๆห้ามเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บโดยศีรษะแตกแขนหักก็ได้นะคะ เราควร เดินหลบ เลี่ยงไปทาง ที่ไม่มีชิงช้าที่เพื่อนแกว่ง เราก็เพื่อจะได้ปลอดภัยไม่โดนชิงช้าที่เพื่อนแกว่งนะคะ ต่อมาวิธีการเล่นชิงช้า เด็กๆไม่ควรยืนบนชิงช้านะคะ เพราะเวลาเราแกว่งแรงจนเกินไป เราจะทำให้เราหล่นตกลงมาจากชิงช้าได้เช่นเดียวกันนะคะ วิธีการเล่นที่ถูกต้องก็คือเด็กๆต้องนั่งหย่อนขาลงมาทั้งสองข้าง และมือสองข้างเราก็ต้องจับเชือกให้แน่นๆทั้งสองข้างเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เวลาแกว่งก็แกว่งเบาๆพอสมควรไม่ต้องแกว่งแรงจนเกินไปค่ะ มาต่อเครื่องเล่นที่ต่อไปนะคะ คือเครื่องเล่นบ่อทรายนะคะ เวลาเด็กๆเล่นบ่อทรายกับเพื่อนๆ ไม่ควรปาทรายใส่เพื่อน และไม่ควรนำเอาทรายไปใส่ศีรษะของเพื่อนนะคะ เพราะอาจจะเข้าตาเพื่อนๆ และทำให้ตาเพื่อนๆอักเสบหรือแดงได้นะคะ เราควรนั่งเล่นกับเพื่อนด้วยความเรียบร้อย และเล่นเครื่อง โดยใช้เครื่องเล่น ที่เป็นอุปกรณ์เครื่องเล่นทราย ด้วยความระมัดระวังนะคะ มาต่อด้วยเครื่องเล่นสไลเดอร์นะคะ เครื่องเล่นสไลเดอร์ เวลาเด็กๆเล่นเครื่องเล่นสไลเดอร์ ควรเล่นอย่างถูกวิธี ถ้ามีเพื่อนๆกำลังจะลื่นลงมาเด็กๆไม่ควรไปขวาง เพราะว่าเท้าของเพื่อนอาจจะกระแทกโดนหน้าของเราได้ และเด็กๆก็ไม่ควรขึ้นตรงแผ่นกระดานลื่นนะคะ เด็กๆควรไปต่อแถวทางขึ้นบันไดสำหรับทางขึ้น และเด็กๆไม่ควรเอาหน้าถลายลงมา เพราะว่าหน้าของเด็กๆอาจจะไปกระแทกกับพื้น อาจจะศีรษะแตกแขนหักหรือปากแตกได้นั่นเองนะคะ วิธีเล่นที่ถูกต้องก็คือเด็กๆต้องไปต่อแถวทางบันไดทางขึ้น ด้วยความมีระเบียบวินัยและไม่แย่งเพื่อนเพื่อนนั่นเองนะคะ ข้อสำคัญในการเล่น เวลาเด็กๆเล่นเครื่องเล่นสนามกับผู้อื่นหรือเพื่อนๆ เด็กๆจะต้องรู้จักการรอคอย ไม่แย่งกัน ไม่แกล้งกัน และไม่ผลักเพื่อนๆนะคะ ควรต่อแถวเล่นด้วยกันอย่างมีระเบียบ และถ้าเด็กๆเกิดอุบัติเหตุขึ้น เด็กๆควรจะรีบบอกคุณครูทันที เพื่อที่คุณครูจะได้ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเครื่องเล่นสนามมีทั้งประโยชน์และโทษเช่นเดียวกัน ถ้าเราเล่นไม่ถูกวิธีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆกับเพื่อนๆก็ต้องเล่นเครื่องเล่นให้ถูกวิธีนั่นเองนะคะ เราจะได้ปลอดภัยจาก อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นขณะที่เราเล่นเครื่องเล่นสนามนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับเนื้อหาก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เราไปดูใบงานกันต่อเลยค่ะ สำหรับใบงานหน่วยศิลปะปลอดภัยไว้ก่อน คุณครูให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดภาษาไทย สำหรับวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำพื้นฐานอนุบาลคำว่าเต่า เด็กๆมาสะกดพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เต่าสะกดว่าตอเอาเต่า เต่าไม้เอกเต่า เต่าสะกดว่าตอเอาเต่า เต่าไม้เอกเต่า อีกหนึ่งรอบนะคะ เต่าสะกดว่าตอเอาเตา เตาไม้เอกเต่า เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านฝึกพูดและฝึกเขียนด้วยนะคะ ต่อด้วยแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษวันนี้เขียนคำศัพท์คำว่า spoon spoon แปลว่าช้อน spoon spoon แปลว่าช้อน เรามาสะกดคำว่า spoon พร้อมๆกันนะคะ S P O O N spoon แปลว่าช้อน S P O O N spoon แปลว่าช้อนค่ะ ต่อด้วยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวเลข 70 อาราบิก 70 ไทย และก็คำว่า 70 ค่ะ 70 อาราบิก 70 ไทย และก็คำว่า 70 ค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกพูดฝึกอ่านและฝึกเขียนด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ